โอเคมา กล้องมาเล่นกัน เออ ขึ้นมา มาเล่น
คงไม่เป็นไรหรอกก็อยู่พอดี
กำ
แป๊บนึงนะ
โอเค
เฮ้ยใครวางเค้ก
อ่ะกล้องเริ่มก่อนเลย เชิญโอเค
พี่โฟกไปไหนเนี่ย
เอา
หาไม่เจอ
เออ เอาเดินแล้ว อืม รออะไร
กดผิด
เอออ๋อ โอเค อืม
เอ้ยเดี๋ยว กลับไปได้ละกลับไปได้ละกลับไปได้เลยจะเล่นก็เล่นนะไม่เล่นก็แล้วแต่
ตอนนี้มาฮอตหนุกหนานมาก มาก อ่ะกล้องเชิญ
เอ้ย นี่มันจะเป็น
เร็วเออ
เออ
อ่ะโอเค คนเราก็ต้องเสียสละไปบ้างแหละ รู้สึก อ่ะเสียสละ อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทหารจะได้ใช้ปืนละ ถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
เออ ก็ดี
พรุ่งนี้เราไม่อยู่
โอเคมาเชิญ
อ๋อไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไม่ได้ฝึกอยู่แล้ว
เอออ่ะเอามาเอาทำ
เอาเขาไม่เข้าตัว
โอเค อ่ะ
ฝึกศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็อังคารนะอังคารฝึกพิเศษ
อืมโอเค
อืม
อืม อืมอืมอืม ไม่ได้ยอมไม่ได้ อ่ะเขาฮอตฮอตทำไงดี เออ ยังไงอ๋อโอ้โห คนง่าย อ่ะ อ่ะฮอต
เอ้ยนี่เล่นในไหนเนี่ย
ก็เนี่ยมาดูแล้วกัน เล่นหมากฮอตกันอยู่เนี่ย
ตรงไหน ตรงไหนเลย
โอเคกิน อ่ะกินสามต่อ อ่ะคิวเรียบ
เล่นด้วยเล่นด้วย
โอเคฮะโอเค
เราบินดูอยู่เนี่ยเราเป็นกองทัพอากาศเราได้ยศฝ่าย
เดินยัง เดินยัง อ่ะเดินแล้วโอเคเอ้าเขียวขยะ โอเค เออ อ่ะ เดินมานี้ อืม มา โอเคอ่ะต่อกล้อง
อ่า
กล้องต่ออย่าเพิ่งไปเกี่ยว
หาเรื่องผบ
เอ๊
เฮ้ยคนเล่นไปไกลแล้วคนเล่นฟิวแล้ว คนเล่นฟิวคนเล่นเกียรมากร
ก็หาเรื่องผบไงหาเรื่องผบ
แจกคนละดอกครับ
นะเอามามามา
หาอะไรแจกคนละใช้ธนูเลยไม่
โอ้โห โอ้
รับอนุญาตหืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หอบอมันไส้ เอาเร็ว
แล้วมันก็หาเรื่องผบเลยนะมาดูดีๆตกปลาใส่โอ้โห
อ่ะกล้องอย่าเพิ่ง
ตกปลา
เอาดิ
ถ่ายรูป
นี่
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวโดนเตะออกเลย
อย่าท็อปท็อปอย่าอย่าอย่า
แป๊บนึง นะ
เอาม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 าเดินเดิน
ไปไหนแล้ว อ๋อถึงนี่แล้ว
ตัวนี้ฮอต มาเพื่อน
ผมนี่บินดูเลย
โอเค มา
เอาไม่กินหักขา
ฮะ
หนุน
เอออ่ะหักเลยหักเลยไอ้ยโทษที
หักขาผมเองเลยหรือ
มันเกิดอาการตีกัน
ตีขา เออ
ตีขาผมเลยเหรอขาเจ็บนะ
เอา อ่า เออฮะฮะ
เลือดกล้องเหลือ9อ่ะตีไปรอบนึง
กล้องกล้องกล้องมาดิ
เกิดหนึ่งจังเลยไหมนี่เออว่าแล้วว่า
อ่ะมามามาเชิญเชิญต่อต่อ
โยน เกิดอาการเล่นไปกินไป
นี่ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่
ถือว่าผมเป็นผบทหารนะ
เออ เฮ้ยอย่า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  อ่าเร็วขยับ ขยับเคลื่อนพล กล้องตากล้อง
เอ้ยเดี๋ยวขอให้เห็นทางหน่อย
บอกว่าตากล้อง ไม่ใช่เราเนี่ยแหละตากล้อง
เอาเดินแล้ว
เอาเดินแล้วเหมือนกัน เดินแล้ว
จะเดินไป
อ่ะเดินบ้าง อ่ะเดินสิ
ต้องยอมเสียสละ
เก็บอ้อยแบง
เอา โอเคอ่ะปัก
ผบเก็บอ้อย
แล้วก็เข้าสิครับ
เห็นป่ะ
เอาเข้าโอเค
เอาครับไม่เหลือ
อ่ะปัก
นี่ผบเก็บอ้อย
ขอให้ใส่
อืมอ่ะกิน สุดท้ายก็ต้องโดนกิน อ่ะ
เดี๋ยว
มา
ใครมันมาทุบรั้วเหล็กไว้วะ
ไม่โดนหักขาอย่ายัง ฮะอ๋อฮอตลืมไป ไอตัวนี้ฮอตใช่ปะ อันนี้ฮอตใช่ปะ
เหลือท็อตอันเดียวเลยไม่ใส่ก่อน
โอเค ไอ้นี่ก็ฮอต งั้นย้ายฮอตตัวนี้แล้วกัน ย้ายไป เดี๋ยวสักครู่ กินตัวนี้
มันจะเป็นลูกธนูไฟ
โอเคเรียบร้อย
อุ้ย กดผิด
โอเค <laughs> โอ้โหอ่า
ลูกผสมห้าลูกผสม
เกียนนะ
อืม
ฮะเดี๋ยวนะตัวนี้เราไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ยลงเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ นี่ ไอ้นั่นก็ฮอตนะอย่าลืม อ่า
เดี๋ยวมันมาทำอะไรที่ค่ายกันเนี่ย
เล่นหมากฮอต
ไม่ถามคุณนั่น
อ๋อ
พวกในนั้นน่ะ
ไม่รู้มาเดินเล่น
มันมาฉลองอะไรก็ไม่รู้
อ่ะกล้องเดินแล้วใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวสักครู่ไม่เอาไม่เอา อ่ะเดินละ
กินสองเด้งค่ะ
โอ้โห
ดู
กินเรียบ อืม โอเค อ่ะ เอาเดินแล้ว
คุณเดิน อ๋อ
มีโอกาสไปเกมอะอ่ะ กล้องถ้ามีโอกาสไปเกม อืมอืมเออ
ครับ ผมผบมาดูครับ
นะหัวบอสวัสดี
อ้าวชิบหาย
อีกอันนึง
เอามาให้ไหม
ชิบหาย
อ้าวหัวบอไม่เอา
ชิบแล้ว
เสียใจ
เอา
อ้าว
ชิบหาย
ตายหมู่
เอาตัวนี้ดีกว่ารอด
พี่เดินมาตรงนั้นพี่เดินมาตรงนี้
ตัวนี้รอด
อ้าว ฉวบ
โหนะ
ไอเอ็มโดนให้ค่าชดเชยวะกล้อง
แต่ในกู
ทำไมไม่กินอ่ะเมื่อกี้
มันไปทับคิวน้องเขาอะ
แต่ในกู ฮึบ เอาเร็วเร็วกูหนีอยู่
เดินแล้ว
เอาเร็วเร็ว
เดินแล้ว เดินแล้ว
เอาตาเดินแล้วเหรอ
อือฮึ
โอเคมา
คนส่งวางเก็บ
อย่ามั่วอย่าเพิ่งมั่วเอาเถอะเอา
ตีผบอีกแล้ว
อืมใครได้ตีทอฟอ่ะ
อ่า
พี่โฟกก็เป็นผบ
อาจจะจริงเหรอ
เอาเหรอ
จริงก็พี่โฟกช่วยสร้างอ่ะได้เป็น
โอเค มามา
เราบอกตั้งนาน
เกมยังมีโอกาสพลิก โอ้โห ไม่พลิกแล้วแหละ อ่ะเชิญ เชิญ อ่ะ
ชนะ
เล่นด้วยเล่น
จบเกม
ชนะเว้ย
ด้วย
อ่ะเคลียร์ตารางอ่ะใครจะเล่นก็เล่น
เออ แจกแจกแจกใครจะเล่นก็เล่น